5 6 7 8 5 6 7 8
แรงแรง ยิ้มด้วย
มาเลยรอบนี้แล้วนี่มูดานี่มูดานี่มูดา อ้าว
ถ้าไม่ยิ้มขอให้นก
อ้าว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 
ไปเลย
อ้าวอ้าว เจอเดินตึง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 ดันผิดอีกแล้ว
แรงแรง
อ้าว5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8
แล้ว
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7ไประวังโซนดีๆ
บอกโซนเพื่อนได้บอกโซนเพื่อนได้
8 1 2 3มาเลยละห่างโซนห่างโซน
หน้าล่อหัวหน้าด้วย
อีกสองครั้งไป 1 2โดดโดด3 4 5 6 7มาเลย5 6 7 8 1 2 3เฟียง2 3 4 5 6 7 8ใช่2 3มาเลย5 6 7 8
เฟิร์นเร็ว อีกนิดเดียว
5 6 4เร็วๆออกเร็วๆ
เร็วเร็ว
เร็วๆ5ลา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 เอา5 6 7เอา
ลายลาย
5 6อ้าวอ้าวจะจบแล้วแล้วสวยๆ
เกรงแขนเกรงแขน
5 6 7 สับ8 1อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว7 8 9 2 3 4อ้าวอ้าว1มาแล้วตูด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 5 6 7 3 4
เอ้าเอ้า
8สับ 1 2 3 4 5 6 7มาเลย1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 5 6 7ไปเลย1 2 3 อ้าว
งานคู่
5 6 7
เอ้า
อ้าว 5 6มาแล้วแล้ว
เอ้า เร็ว
3โดด5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
กูว่านับไม่ทัน